ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพรัช ตั้งพรประเสริฐ จากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล นะครับ จากภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ นะฮะ ทหาร ขณะปฏิบัติงานอยู่ บางครั้งนะครับ แค่เพียงชั่วพริบตาเดียวนะครับ เขาอาจจะเสียชีวิต หรือไม่ก็สูญเสียอวัยวะนะครับ โดยเฉพาะถ้าอวัยวะนั้นเป็นขา นั่นหมายความว่า ชีวิตของเขาหลังจากนั้น เขาจะกลายเป็นผู้พิการขาขาดไปตลอดชีวิต นะครับ คราวนี้นอกจากนี้ จากข้อมูลสถิติจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ นะครับ ผู้พิการขาขาดในประเทศไทยนั้นมีอยู่ประมาณ สามหมื่น คน ในจำนวนนี้นะครับ ในแต่ละปีก็จะมีผู้พิการขาขาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะสาเหตุมาจาก อุบัติเหตุบนท้องถนนก็ดี หรือเป็นโรคอย่างเช่นเบาหวานนะครับ จนต้องตัดขา นะครับ ปีหนึ่งก็อีกประมาณ สามพัน กว่าราย <coughs> ครับ ดังนั้น ขาเทียมนะครับ จึงเป็นความหวัง นะของผู้พิการขาขาด ที่จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของผู้พิการขาขาดนั้นดีขึ้น สามารถไปไหนมาไหนได้ตามเหมือนคนปกตินะฮะ <coughs> คราวนี้ มาดูในส่วนประกอบของขาเทียมนะครับ สมมุติว่าเรา ขาขาดที่ต้นขานะครับ เราก็จะต้องทำเบ้าขาเทียมใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็มีตัวข้อเข่า หน้าแข้งและก็เท้า นะครับ แต่ส่วนประกอบที่สำคัญของ ขาเทียมก็คือ กลไกข้อเข่าและก็เท้าเทียม ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้การเดินของผู้พิการนั้นเหมือนกับธรรมชาติหรือคนปกติ ครับ แต่เป็นที่น่าเสียดาย ปัจจุบันนะฮะในประเทศไทยเรานั้นยังไม่มีหน่วยงานหรือผู้ประกอบการใดนะครับที่สามารถ ผลิตกลไกข้อเข่าและก็เท้าเทียมที่มีคุณภาพและก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้น ภาระตรงนี้จึงตกอยู่กับ ภาครัฐ ที่ตามโรงพยาบาลต่างๆต้องสั่งซื้อเข้ามาแล้วก็ใช้นะฮะกลไกข้อเข่าและก็เท้าเทียมซึ่งมีราคาแพงค่อนข้างมากทีเดียว นะครับ ทางออกทางหนึ่งก็คือ นะเราก็พยายาม เลือกใช้กลไกข้อเข่าและก็เท้าเทียมที่ด้อยคุณภาพลงมาหน่อย นะครับราคาจะได้ถูกดังที่เห็นบนภาพนี้นะครับอันนี้จะเป็นกลไกข้อเข่าที่เป็นลักษณะคล้ายๆบานพับประตูทั่วไปนะครับส่วนเท้าเทียมนั้นก็จะเป็นรุ่นที่เรียกว่าแซกฟุตอันนี้คือไม่มีข้อเท้าไม่สามารถขยับตรงข้อเท้าได้เพราะฉะนั้นผู้พิการสวมใส่แล้วก็จะเดินไม่เป็นธรรมชาติส่งผลเสียต่อผู้พิการนะครับ ดังนั้น ผมแล้วก็ทีมงานวิจัยนะครับที่เกี่ยวข้องก็ได้พยายามนะครับที่จะศึกษาแล้วก็พัฒนาจนผลิตกลไกข้อเข่าและก็เท้าเทียมนะที่มีคุณภาพ คำว่าคุณภาพในที่นี้หมายถึงการที่ผู้พิการสวมใส่แล้วสามารถ นะครับเดินได้เหมือนธรรมชาตินะฮะมีวงสวิงของเท้ามีข้อเท้าที่ขยับได้นะครับเหมือนธรรมชาติก็จะทำให้การเดินไม่มีการเจ็บขึ้นมานะฮะจากขา นะครับ และนอกจากนี้ที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าเราต้องทำ กลไกข้อเข่าและเท้าเทียม ให้ได้อยู่ที่ราคาต่ำหรือราคาที่เหมาะสม นะครับ คราวนี้ลองมาดูในส่วนของการออกแบบนะครับปกติการออกแบบทั่วไปนั้น กลไกข้อเข่าของต่างประเทศก็ดี เขาพยายามจะออกแบบในลักษณะที่เรียกว่า four bar linkage ตรง joint น่ะเป็นลักษณะที่เรียกว่า revolute joint ซึ่งส่งผลให้ชิ้นส่วนการออกแบบของผมและทีมวิจัยเนี่ยจะใช้ จะออกแบบให้ตรงจุดข้อต่อเป็นจุดข้อต่อที่เรียกว่า prismatic joint ซึ่งลักษณะอย่างนี้จะทำให้ชิ้นส่วนของกลไกนั้นสามารถลดลงได้ในระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เราพยายามจะออกแบบก็คือว่า ขณะที่ผู้พิการเดินเนี่ยต้องมีวงสวิงต่างๆเหมือนธรรมชาติของคนปกติเราก็เริ่มด้วยการไปเก็บข้อมูลนะติด marker ต่างๆไปที่ขาคนแล้วก็ เอา path ที่เป็นธรรมชาติของข้อเข่านะครับมาดีไซน์แล้วก็สังเคราะห์กลไกขึ้น จากนั้นพอได้ path ของกลไกแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาเทียบนะฮะกับ path ของธรรมชาติก็ปรากฏว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันจากนั้นเราก็เอากลไกที่สังเคราะห์เนี่ยมาสร้างเป็นโมเดลสามมิตินะครับเพื่อจะได้เห็นรูปร่างหน้าตา <coughs> ตรงนี้จะเห็นได้ว่ากลไกสามมิติตรงนี้ เราจะออกแบบตรงจอยให้เป็น prismatic joint หรือจอยที่สามารถสไลด์กันได้ชิ้นส่วนจะเหลือแค่ชิ้นส่วนหลักแค่สองชิ้น ตรงนี้ จัดได้ว่าเป็นดีไซน์ใหม่นะฮะซึ่งไม่เหมือนใครในท้องตลาดนะครับชิ้นส่วนจะลดน้อยลงมาก นะฮะจะทำให้การผลิตก็ง่ายขึ้นการซ่อมบำรุงการดูแลรักษาก็จะง่ายขึ้นตามมาไปหมดเลยนะครับ พอเราได้ดีไซน์เรียบร้อยแล้วเราก็นำมาผลิตจริงนะฮะ ครับก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นกลไกข้อเข่าที่เราพัฒนาขึ้นตัวนี้เราจะใช้วัสดุ stainless steel ที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับแต่พอผลิตเรียบร้อยแล้วก่อนจะไปใช้งานกับผู้พิการเรามีความจำเป็นต้องตรวจสอบว่าทำงานได้ดีไหมนะครับเราก็อ้างอิง standard มาตรฐานสากลคือ ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์สามสองแปด นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ใช้การทดสอบความแข็งแรงของข้อเข่านะครับ เราจะใส่ load เข้าไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะฮะแล้วก็ทดสอบ fatigue test นะครับเป็นเวลาเป็นจำนวนสามล้านครั้งนะฮะเพื่อดูว่าจะรับ load ตรงนี้ไหวไหมปรากฏว่าก็สามารถรับ load นั้นได้ดีนะครับ พอเรามั่นใจแล้วใช่ไหมครับว่ากลไกเรานั้นผ่านผลการทดสอบในห้องแลบแล้วเราจึงนำไปลองใช้กับผู้พิการจริงนะฮะ สังเกตผู้พิการจะเดินมีวงสวิงในการเดินคล้ายๆคนปกตินะครับแล้วเรื่องความแข็งแรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราผ่านการทดสอบด้วย ไอ เอส โอ เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็จะโชว์ว่า ด้านขวามือจะเป็นกลไกข้อเข่าที่เราพัฒนาขึ้นด้านซ้ายจะเป็นของนำเข้าที่นิยมใช้ในบ้านเรานะครับพอเราลงระเบิดรูปออกมาดูเราจะพบว่าด้านซ้ายกลไกข้อเข่าของต่างประเทศนั้นค่อนข้างจะมีชิ้นส่วนค่อนข้างมากนะครับนับดูแล้วประมาณสามสิบกว่าชิ้นนั่นหมายความว่าเวลานำไปใช้งานมีชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งเสียไปนั้นก็ค่อนข้างจะซ่อมยากนะฮะแล้วก็ชิ้นส่วนก็แพงด้วยครับแต่ของเรานั้นพอระเบิดดู ตอนนี้เรามีออกแบบไว้มีประมาณสิบกว่าชิ้นแล้วก็เป็นชิ้นส่วนที่สามารถถอดประกอบได้ง่ายนะครับ อันนี้แสดงวิดีโอโชว์การถอดประกอบของชิ้นส่วนกลไกข้อเข่าที่เราพัฒนาขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นในบางโอกาสที่เราส่งกลไกข้อเข่าของเราไปให้ผู้พิการอาจจะอยู่ตามต่างจังหวัดหรือชายแดน บางครั้งใช้ไปในระยะเวลาหนึ่งแล้วเกิดการเสื่อมสึกหรอ part ต่างๆที่เป็น part เล็กๆเราก็ส่ง part ไปให้ผู้พิการนะครับแล้วก็เขาก็จะดูวิดีโอตรงนี้นะครับ จากวิดีโอตรงนี้เราใช้เวลาประมาณสัก สี่ห้านาทีก็สามารถถอดประกอบเรียบร้อยแล้วถ้าผู้พิการไม่ไม่มีลักษณะมี sense ของช่างก็อาจจะไปหาช่างแถวๆบ้านพอดูวิดีโอนี้แล้วก็น่าจะพอทำได้นะครับ คราวนี้อีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้พิการนั้นเดินได้อย่างเหมือนธรรมชาติก็คือตัวเท้าเทียมนะครับเท้าเทียมตอนนี้เราก็ออกแบบในลักษณะที่ให้มี functional สองอย่างที่ควรจะมีในข้อเท้าในตัวเท้าเทียมก็คือหนึ่งตรงข้อเท้านั้นสามารถขยับได้เหมือนเท้าจริงนะครับส่วนที่สองตรงเท้าของคนเรานั้นมีกล้ามเนื้อพอเวลาเรา จะสวิงขาไปนั้นต้องใช้แรงจากกล้ามเนื้อที่ตรงฝ่าเท้าด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะออกแบบให้ มีการเก็บสะสมพลังงานในตัวเท้านะครับ แล้วก็จะเลียนแบบ กล้ามเนื้อตรงตรงเท้านั่นเองนะครับ ในการออกแบบนั้นเราก็ใช้ ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Finite Element นะครับจะมาช่วยในการวิเคราะห์ดูทั้งเรื่องของ stress ความแข็งแรงภายในข้อเท้าเอง ตัวเท้าเอง แล้วก็ดูเรื่องของมุมงอข้อเท้า ดูเรื่องของพลังงานกักเก็บในเท้านะครับพอเราได้ค่าต่างๆ ตามที่เราพอใจและที่เหมือนธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาสร้างนะครับเป็นเท้าเทียม นะครับ รูปนี้ก็จะเป็นเท้าเทียมที่เราพัฒนาขึ้นนะฮะจะใช้วัสดุที่เรียกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่สำคัญก็คือความแข็งแรงสูงนะครับ strength ดีกว่าเหล็กอีกนะฮะแต่ในขณะที่น้ำหนักเบามากนะครับแล้วก็สามารถเก็บสะสมพลังงานได้ดีนะครับจากนั้นเราก็สร้าง shell ของเท้าขึ้นมา foot shell ขึ้นมาเพื่อที่จะใส่แล้วก็เพื่อจะให้ผู้พิการนั้นสวมใส่แล้วดูเหมือนเป็นเท้าจริงนะครับก็ประกอบขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้ นะฮะ คราวนี้ตัวเท้านั้นตอนนี้อยู่ในขั้นเราทำ prototype นะฮะแต่ตัวข้อเข่านั้นเราทำในขั้นไปทดสอบภาคสนามกับผู้พิการจริง แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะคณะวิศวกรรมเราครบ หนึ่งร้อย ปี ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ และก็ สมาคมศิษย์เก่าก็ได้ร่วมกันจัดทำโครงการนะครับร้อยปีคณะวิศวะร้อยขาเทียม มอบให้กับโรง พยาบาลทหารผ่านศึกโดยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ่านสมเด็จพระเทพนะครับ แล้วนอกจากนี้ ในปีเดียวกันก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธา มอบเงินให้เราเพิ่มเติมนะครับ เราก็ทำกลไกข้อเข่าแล้วก็หน้าแข้งนะครับอีกสิบชุดไปมอบให้กับโรงเรียนกายอุปกรณ์ศิริราชพยาบาลนะครับดังภาพที่เห็น นะครับ ในส่วนของสุดท้ายนี้นะครับ อันนี้เป็น roadmap ของกลไกข้อเข่าและก็เท้าเทียมที่เรา plan ในอนาคตใกล้นี้ เราอยากจะทำหากเราได้รับการสนับสนุน เราก็จะทำในลักษณะที่เป็น Certify ในระดับสากลก็คือขอ ซี อี Mark นะครับ ซึ่งจะมี สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือขอ Certify ในตัว Product ก็คือ ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์สามสองแปด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะขอ Certify ก็คือกระบวนการผลิตก็คือ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า เป็น Certify ทางด้าน Medical นะครับ หากเราได้ตัว Certify ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ยื่นขอ ซี อี Mark เรียบร้อยแล้ว นั่นก็หมายความว่างานวิจัยที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่พร้อมใช้งานนี้สามารถขยายผลต่อยอดสู่การผลิตในเชิงอุตสาหเชิงพาณิชย์ได้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เรากำลังแพลนอยู่ ขอบคุณมากครับ